ช่อง Car Garage Hub ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกคนเข้าสู่โลกยานยนต์รุ่นใหม่ที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมและสมรรถนะอันทันสมัย วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถ SUV พรีเมียมที่โดดเด่นที่สุดแห่งปี นั่นคือ Lexus NX สามร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่กลับมาพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยีระบบความปลอดภัยและสมรรถนะแบบใหม่ที่ลงตัวกับการใช้งานจริงในยุคปัจจุบัน รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา ความสบายและความแรงที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Lexus ทำให้เป็นหนึ่งใน SUV ที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก การออกแบบภายนอกของ Lexus NX สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เส้นสายที่เฉียบคมตามสไตล์ Refined แต่ปรับให้ทันสมัยมากขึ้นกระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ที่ออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Triple Beam ที่ให้ความสว่างและรูปลักษณ์ที่หรูหรา รวมถึงกันชนหน้าที่ดีไซน์เน้นความสปอร์ต ชุดล้ออัลลอยขนาดใหญ่ทำให้รถดูทรงพลังมากยิ่งขึ้น เส้นด้านข้างตัวรถถูกปรับให้ดูพลิ้วไหวขึ้นและช่วยลดแรงเสียดทานลม เพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ที่ความเร็วสูง ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายแบบยาวเต็มความกว้างตัวรถพร้อมโลโก้ Lexus ตัวอักษรที่ให้ภาพลักษณ์ระดับพรีเมียม ในส่วนของภายใน สองพันยี่สิบหก Lexus NX สามร้อยห้าสิบ เน้นความหรูหราแบบญี่ปุ่นร่วมสมัย ห้องโดยสารกว้างขวางเบาะหนังคุณภาพสูงนั่งสบายรองรับการปรับได้หลายรูปแบบระบบ Ambient Light ปรับสีได้หลากหลายเพื่อสร้างบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์ หน้าจอกลางขนาดใหญ่พร้อมระบบ Lexus Interface Generation ใหม่ที่ตอบสนองไวใช้งานง่าย และรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่มีความแม่นยำสูง แผงคอนโซลถูกออกแบบให้โอบล้อมผู้ขับขี่สร้างความรู้สึกหรูหราและควบคุมง่ายทุกฟังก์ชัน ด้านสมรรถนะ Lexus NX สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบที่ทรงพลังและปรับจูนใหม่ให้การตอบสนองดีขึ้น ขับสนุกขึ้นแต่ยังคงไว้ซึ่งความประหยัดน้ำมัน ระบบเกียร์อัตโนมัติทำงานลื่นไหลและฉลาดขึ้นในการเลือกเกียร์ที่เหมาะสมในสถานการณ์ต่างๆ ระบบขับเคลื่อน All Wheel Drive ที่ทำงานร่วมกับโหมดการขับขี่หลายรูปแบบช่วยให้รถสามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและเส้นทางที่ต้องการความมั่นคงเป็นพิเศษ การควบคุมพวงมาลัยถูกปรับให้มีความแม่นยำมากขึ้น ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ไม่ว่าจะในเมืองหรือทางไกล เทคโนโลยีความปลอดภัยใน NX สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ก็ถูกยกระดับขึ้น Lexus Safety System รุ่นใหม่มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบชุด เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดอับสายตา และระบบเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างปลอดภัยที่สุด เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและผู้ใช้งานที่ให้ความสำคัญกับความมั่นใจขณะขับรถ ความสบายภายในห้องโดยสารยังถูกเพิ่มด้วยระบบกันสะเทือนที่ถูกปรับจูนใหม่ให้เก็บแรงสั่นสะเทือนดีขึ้น ลดเสียงรบกวนจากถนนและสร้างบรรยากาศการขับขี่ที่ผ่อนคลายที่สุด แม้ขับเป็นเวลานานก็ไม่รู้สึกเหนื่อย ระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมช่วยเติมเต็มความเพลิดเพลินในการเดินทาง ทำให้ทุกเส้นทางมีความพิเศษมากกว่าที่เคย สองพันยี่สิบหก Lexus NX สามร้อยห้าสิบ เป็นรถที่รวมความหรูความแรงและเทคโนโลยีสมัยใหม่ไว้ในคันเดียว ตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการรถ SUV ระดับพรีเมียมที่ใช้งานได้จริง มาพร้อมความน่าเชื่อถือในสไตล์ Lexus หากคุณกำลังมองหารถที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ ฟีเจอร์และสมรรถนะรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นอย่างไม่ต้องสงสัย หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Garage Hub เพื่อรับชมเนื้อหารถรุ่นใหม่รีวิวแบบเจาะลึกและอัปเดตวงการยานยนต์ก่อนใครขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป